ประเด็นสำคัญตอนนี้สตางค์ หลายคนเนี่ยเขากำลังรอสำนักพระราชวังที่เผยแพร่ประกาศเกี่ยวกับเรื่องในการขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงสรุปมีความชัดเจนแล้ว
ค่ะ ล่าสุดค่ะสำนักพระราชวังนะคะ เผยแพร่ประกาศเรื่องการขอเป็นเจ้าภาพ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน พระบรมราชานุญาต ให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆ สามารถขอเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ได้ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับผู้ที่มีความประสงค์นะคะ สามารถจัดทำหนังสือเรียนถึงเลขาธิการพระราชวัง ตามแบบฟอร์มที่กำหนดค่ะ แล้วก็ส่งได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. ยื่นด้วยตัวเองนะคะที่แผนกสารบรรณกองกลาง อาคารสำนักพระราชวัง ในพระบรมมหาราชวัง หรือโทร 02 224 3273 02 224 3333 02 623 5500 ต่อ 2121 ถึง 2129 ค่ะ ช่องทางที่ 2 นะคะ สามารถส่งทางไปรษณีย์ค่ะ จ่าหน้าซองถึงเลขาธิการพระราชวัง สำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวัง ถนนหน้าพระลาน แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนครกรุงเทพมหานคร 10200 ส่วนช่องทางที่ 3 นะคะ สามารถส่งทางอีเมลค่ะ ที่กลองกลาง @royaloffice.th โดยสแกนหนังสือเป็นไฟล์ PDF ค่ะ เมื่อส่งแล้วนะคะ สำนักพระราชวังจะตอบรับทางอีเมล โดยไม่ต้องส่งต้นฉบับซ้ำค่ะ เมื่อสำนักพระราชวังได้รับหนังสือแล้วนะคะ จะมีการแจ้งความประสงค์ และมีหนังสือตอบรับพร้อมแจ้งวันและเวลาที่ได้เป็นเจ้าภาพล่วงหน้า 15 วันทำการค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือขอเป็นเจ้าภาพ ได้ที่ www.royaloffice.th ค่ะ